ใครว่าระบบคอมพิวเตอร์เป็นกลางบ้าง ยกมือ จริงอยู่ที่ปัญญาประดิษฐ์คือกลไกที่ถูกออกแบบเพื่อประมวลผลและให้ค่าหรือผลลัพธ์ช่วยพัฒนางานด้านต่างๆของมนุษย์ หากหลายครั้งที่กลไกเหล่านี้แสดงออกชัดเจนถึงความไม่เป็นกลางทางเพศ เมื่อเทคโนโลยีผลักดันโลกสู่ความก้าวหน้าในหลายด้าน เวลาเดียวกันก็สะท้อนอคติทางความคิดบางอย่าง ซึ่งถือเป็นแนวคิดแห่งความล้าหลังสำหรับใครหลายคน งานวิจัยจากสแตนฟอร์ดให้ปัญญาประดิษฐ์ประมวลผลใบหน้าของคนราว 35,000 คน วิเคราะห์สร้างแบบแผนอัลกอริทึมเพื่อตัดสินว่าใครเป็นเกย์หรือมีลักษณะที่ไม่ตรงเพศ ถูกนำไปใช้จนเกิดการเลือกปฏิบัติในองค์กร เช่นเดียวกับการศึกษาของยูเนสโกระบุว่า ผู้ช่วยคำสั่งเสียงมักถูกตั้งค่าเริ่มต้นให้เป็นผู้หญิงเป็นหลักนำไปสู่กรณีซิริมักได้รับคำสั่งหวือหวาเป็นไปในเรื่องทางเพศ และถูกตั้งโปรแกรมให้พูดจาโต้ตอบสองแง่สองง่ามได้ สะท้อนอคติทางเพศสภาพที่ล้าสมัยต่อความเป็นเพศหญิง ตามรายงานชี้เฉพาะเจาะจงว่าผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นเพราะเบื้องหลังทีมผู้พัฒนา90%เป็นวิศวกรชายนำเสนอพื้นฐานจิตสำนึกแนวคิดชายเป็นใหญ่แบบไม่ได้ตั้งใจสำหรับผู้ใช้เอง เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังเกตได้ยากถึงยากมาก หากคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ ป้องกันอคติของอัลกอริทึมมีผลกระทบกับความคิดและการใช้ชีวิตประจำวัน
เฟิร์นรู้สึกว่ามัน depend on ผู้ใช้มาก ๆ เลยว่าข้อมูลที่เราต้องการถามเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ในเรื่องของคำตอบเนี่ยค่ะถ้าเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่มันเป็นเฉพาะของผู้หญิงหรือบุคคลที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆอะไรเงี้ยค่ะเฟิร์นว่า คือการที่เราไปใช้ AI อ่ะอย่าลืมว่าเราเองก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราในการทบทวนคำตอบนั้นออกมาด้วยเนาะอย่าลืมว่าคำตอบมันมาจาก คอมพิวเตอร์การประมวลผลโดยรวม ซึ่งเราไม่รู้ว่าแหล่งต้นตอเนี่ยเขาก็มีออกมาบอกอยู่นะคะว่าข้อมูลที่ได้มาจาก AI หรือแชทบอทมันไม่จำเป็นว่าจะต้องถูก 100%เพราะฉะนั้นเราควรจะ recheck เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เราได้คำตอบมาแบบ 100%แต่สุดท้ายเฟิร์นเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้อะค่ะมันมีประโยชน์มากพอสมควรฉะนั้นมันมีการพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
เมื่อพิมพ์สอบถาม ChatGPT ว่า ความเป็นเพศมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนต่อการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์คำตอบที่ได้คือเป็นไปได้มากว่า AI ถูกสร้างขึ้นด้วยมุมมองของผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เพราะสัดส่วนนักพัฒนาส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ข้อมูลจึงมักมีอคติต่อมุมมองทางเพศอยู่แล้ว ในทางกลับกันก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์ AI ผู้หญิงจำนวนมาก ที่กำลังพยายามทำงานร่วมกัน เพื่อสร้าง AI ที่เป็นตัวแทนของทุกเพศ ปรับสมดุลมุมมองต่อเรื่องนี้มากขึ้นเช่นกัน
ตอนนี้มีความพยายามในการออกแบบโปรแกรมนะคะให้เกิดความเท่าเทียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศ ความแตกต่างหลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งข้อมูลชุดเดิมที่มีอยู่อาจจะบอกว่าพระราชาเป็นผู้ชาย ราชินีเป็นผู้หญิง แต่ว่าก็จะป้อนตัวเลือกเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นข้อมูลชุดใหม่อีกชุดหนึ่งที่บอกว่าพระราชาเป็นเกย์ได้ค่ะ ทหารเป็นผู้หญิง ครอบครัวประกอบไปด้วยแม่กับลูกแค่2คนแบบนี้ก็เรียกครอบครัวนะคะ รวมไปถึงโปรแกรมเสียงบางโปรแกรมนะคะที่เลือกที่จะใช้โทนเสียงกลางๆค่ะ จะได้ไม่ต้องระบุว่าเป็นเพศอะไรค่ะ
Forbes รายงานว่าภายในปีคริสตศักราช 2025 ทุกบริษัททั่วโลกจะมี AI เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการทำงาน หากตราบใดที่มนุษย์ยังมีอคติต่อผู้คนไม่เท่ากัน มีการแบ่งแยก เลือกปฏิบัติ กีดกันทางเพศหรือทางเชื้อชาติ ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์โดยมนุษย์ ย่อมได้รับการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กระบวนการที่ยังถูกมองข้าม คือการคัดกรองและตรวจสอบชุดข้อมูลที่ป้อนให้ระบบอย่างสม่ำเสมอตามยุคสมัย ไม่ต่างอะไรกับเด็กที่ถูกหล่อหลอมตัวตนและความคิดจากการเลี้ยงดูของผู้ใหญ่ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน